สวัสดีครับผมแซมเองนะครับผมคลิปนี้แซมพามาดูรถที่แซมเตรียมจะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าวันนี้นะครับลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะครับซื้อเป็นเงินสดเลย ยังไม่เคยเห็นรถเลยนะครับแซม ดูรถให้กับคุณลูกค้าคันนี้เลยลูกค้าเห็นแล้วสวยมากชอบมากเลยนะครับผมนี่คันนี้เป็น4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา6สปีดนะครับเครื่องยนต์ 2.4e 150 แรงม้านะครับเป็นรถปี 2018 ราคา 449,000 บาทนะครับเป็นหน้า รีโว่นะครับผมหน้าใหม่ กระจังหน้าดำนะครับผมตัวนี้ นี่เลย มาลองดูความเงาของคันนี้กันนะครับลูกค้ากำลังเดินทางมาแล้วนะครับผมนี่ซื้อเป็นเงินสดราคา 449,000 บาทนี่แซมเปิดไฟหน้าให้ดูเช็คไปพร้อมๆแซมเลยนะครับนี่ติดเรียบร้อยนะครับ นี่กระจังหน้าสีดำเงาถ้าเป็นตรงนี้ครับถ้าเป็นปี 2017 กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับปี 18 จะเป็นดำเงานะครับผม นี่นะครับผม มาดูรอบๆคันก่อน นี่ดูยางครับยางคันนี้ใหม่มากครับ นี่ สวยงามเลยครับ นี่คันนี้ยางปี 2023 นะครับสัปดาห์ที่ 19 นะครับ เป็น4ประตูตัวเตี้ยนะครับ นี่ ภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับผม แผงข้างนี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับดูภายในเรียบร้อยหมดนะครับผม คอนโซลนะครับ เงาเลยนะครับ ดูด้านท้ายนะครับนี่แซมเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามครับ นี่ครับ ผ้าหลังคาก็สะอาดนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผมดูด้านท้าย นะครับ เป็นแบบมีแคลรี่บอยนะครับจัดลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วครับจดลงเล่มให้เรียบร้อยเป็น 2.4e นะครับ นี่ดูแซมให้ดู ความสวยงาม นะครับนี่แซมเก็บงานให้หมดเลยนะครับนี่ นะครับ พร้อมส่งมอบครับคันนี้ดูตะคงตะเข็บ เดิมๆเลยนะครับซ้ายขวาต้องหน้าตาเหมือนกันนะครับ เม็ดเมดยังอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คดูสีแต้มน็อตยังอยู่เลย 4R คมคม รูคมคมกลมๆนะครับนี่เม็ดเมดด้านขวาหน้าตาแบบนี้นะครับด้านซ้ายต้องหน้าตาเหมือนกันนี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับนี่ครับสีแต้มยังอยู่ นะครับ รูกลมๆคมๆแล้วก็สังเกตดีๆจะมี 4L นะครับ นี่ครับ สวยงามครับ มาต่อกันที่ภายในฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ นะครับดู ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแผงข้างของรุ่นนี้ครับ ปุ่มปรับทิศทางกระจกมองข้างนะครับพับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกนะครับ นี่ กระจกฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะครับ กุญแจครบเลยนะครับ นี่นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผม วิทยุ USB CD MP3 นะครับครบเลย ครับ มาดูห้องเครื่องกันหน่อย นะครับ ฮึ นี่ครับ ห้องเครื่องแซมก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับ เงาเลยนะครับ ดูแผ่นพวงแผ่นเพจสวยงามนะครับมกอยู่ นะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับ คานเดิมๆครับคานจะมีตัว L ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัว L อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นตัว R นะครับ นะครับสวยงามครับคันนี้เดิมๆดูน็อตแก้มด้วย นะครับสวยงามครับ ปั๊มตัวโตโยต้าอยู่ครบสวยงามครับคันนี้เดิมๆทั้งคันครับ ยังมีอยู่นะครับรถรุ่นนี้ล็อตนี้นะครับ เป็นรถปี 2018 2.4e เกียร์ธรรมดานะครับผม ตัวเตี้ยนะครับจดลงเล่มแบบมีแคลิบอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครหาอยู่แซมยังมีรถกลุ่มนี้อยู่นะครับเลขไมล์หลักหมื่นยังมีอยู่ครับตอนนี้รถเลขไมล์หลักหมื่นจะอยู่ราวๆ4 3 4 5 หมื่นนะครับที่ไมล์น้อยๆนะครับราคา 449,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้อยู่นิดหน่อยนะครับผมราคาเงินสดรวมแวตให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ ส่วนจัดไฟแนนซ์นะครับก็สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับผมตอนนี้ ดอกเบี้ยยังไงเดี๋ยวลองทักหรือโทรหาแซมได้เลยนะครับเดี๋ยวแซมแจ้งอีกทีนึงนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์แซมก็ยังมีให้เหมือนเดิมครับ1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับผม สนใจยังไงโทรหาแซมได้เลยนะครับ 0863543692 นะครับผม แซมอยู่บางพลีสมุทรปราการสี่แยกคลองขุดนะครับผม ขออนุญาตฝากเบอร์โทรอีกครั้งครับ 0863543692 ครับผม โอเคคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ